Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนู วันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นนะครับในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ซึ่งชาวราศีธนูนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคมถึงวันที่ 13 มกราคมนะคะ นั่นก็คือชาวราศีธนู หรือใครที่ทราบถึงลัคนาราศีแล้วก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับ เรื่องของการดูดวงในเรื่องของไพ่ยิปซีนะคะ ตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีธนูในช่วงจังหวะนี้ ไม่ทราบว่ามีเรื่องราวหนักอกหนักใจหรือเรื่องราวความไม่สบายอยู่ก็ไม่รู้นะคะ บางคนบางท่านนั้นอาจจะมีเรื่องราวของการที่ต้องนอนพักรักษาตัวในเรื่องของความเจ็บป่วยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือบางคนบางท่านมีความเครียดในเรื่องของการงาน การงานมันมีปัญหา มันหาทางออกไม่ได้ อยากจะพักผ่อนมันเหนื่อยเหลือเกินแล้วกับการงานนั้น อยากจะพักผ่อนอยู่กับบ้านอยู่กับพื้นที่ส่วนตัวอยู่กับ ตัวเองในบ้านของตัวเองไม่อยากออกไปพบใคร อาจจะลาพักผ่อนสัก 2-3 วัน หรือเป็นอาทิตย์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางคนบางท่านนะคะ หรือบางคนบางท่านนั้นอาจจะไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในเรื่องของความเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักก็เป็นไปได้สำหรับบางคนบางท่านมีความรักที่มันไม่สมหวัง ความรักที่มันทุกข์ระทม ความรักที่มันเศร้าหมองทำให้ผิดหวังทำให้ทุกข์ท้อทรมาน แล้วก็หมดแรงหมดพลังก็ทำให้เกิดความที่ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงในการที่จะไปไหนมาไหน ต้องพักรักษาตัวรักษาใจให้มันหายก่อนอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวใน safe zone พื้นที่ส่วนตัวนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็ชาวราศีธนูนั้นนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นคนที่มีการ จัดการบริหารในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นคนที่มีการบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ดีนะคะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นนักลงทุนในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ในเรื่องของ การหมุน เงินในการปล่อยกู้เงินในการเกี่ยวข้องกับเรื่องของธนาคาร สินเชื่อไฟแนนซ์อะไรพวกนี้หรืออาจจะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจต่อยอดในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสามารถที่จะบริหารการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับคน ราศีธนูในช่วงจังหวะนี้นะคะแล้วก็บางคนบางท่านนั้นนะคะมีเรื่องราวของความผิดหวังนะคะไม่รู้ว่าผิดหวังเรื่องอะไรอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นความรักที่ทำให้มีความวิตกกังวลที่ทำให้ต้องคิดมากซีเรียสเครียดนอนไม่ค่อยหลับนะคะมีความเศร้าเสียใจมีความทุกข์นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณแม้คุณจะเป็นลักษณะของการที่คุณผิดหวัง คุณก็พยายามที่จะ หมายความว่าพยายามปล่อยวางตนเองอย่าไปยึดติดกับเรื่องราวที่มันเครียดมันซีเรียสนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะเศร้าใจเราอาจจะเสียใจอยู่คนเดียวแต่คนที่เราคิดถึงเขาหรือคนที่ทำให้เราผิดหวังนั้นเขาอาจจะมีความสุขอยู่คุณมาแบกรับอยู่คนเดียวทำไมคุณปล่อยวางเสียแล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขนะคะ ก็ไม่อยากจะบอกว่า ชีวิตคนเรานั้นมันก็มีเรื่องราวของทั้งสุขทั้งทุกข์นะคะเป็นเรื่องของวัฏจักรในเรื่องของชีวิตวงเวียนวัฏจักรนะคะแล้วก็บางคนบางท่านนั้นในเรื่องราวของการเงินก็รู้จักใช้จ่ายนะคะมีการวางแผนมีการมัธยัสถ์ประหยัดนะคะเพราะว่าในช่วงจังหวะนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยจะรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ค่าของเงินมันก็ถูกข้าวของมันแพงแต่ค่าของเงินมันก็ถูกลงนะคะหมายความว่ามีเงินอยู่100 บาทเมื่อก่อนสมัยก่อนอาจจะได้ข้าวของออกมาเยอะแยะสมดที่ซื้อมาแต่100 บาทสมัยนี้อาจจะเป็นแค่ กับข้าวแค่2อย่าง3อย่างก็หมดแล้วนะคะถุงไปซื้ออาหารเป็นถุงบางทีถุงละ50 บาท2ถุงก็100นะคะเป็นกับข้าวบางครั้งบางคราวก็อาจจะต้องรู้จักประหยัดในการใช้จ่ายเก็บเงินไว้เพื่อในยามฉุกเฉินในเรื่องราวต่างๆอาจจะเป็นเก็บเป็นก้อนเป็นกำเป็นเรื่องราว ก้อนหนึ่งก็อาจจะเก็บออมก้อนหนึ่งก็ไว้ใช้จ่ายก้อนหนึ่งก็ประมาณว่าไว้ลงทุนทำธุรกิจหรืออาจจะเป็นคนที่มีลักษณะของการที่ตระหนี่เหนียวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะรู้จักค่าของเงินว่ามันหามาได้อย่างยากลำบากนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนั้นในเรื่องราวของความรักนั้นเป็นเรื่องราวที่เป็นความรักที่ไม่ได้มีแค่สองนะคะเป็นรักสามเศร้ารักที่มันเจ็บปวดทรมานเหลือเกินนะคะมีความเจ็บ ที่มันสุดแสนจะ เจ็บแป๊บๆในหัวใจนะคะเป็นรักสามเศร้ารักที่ไม่ได้มีแค่สองนะคะเพราะฉะนั้นหัวใจของคุณก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ก็คิดซะว่ามันเป็นเวรกรรมเป็นเรื่องของวิบากกรรมเมื่อหมดเวรหมดกรรมก็จะเหลือสิ่งที่มัน ดีๆนะคะสำหรับคนที่ยื่นมือเข้ามาเป็นมือที่3ของใครคนใดคนหนึ่งนั้นก็รีบถอนตัวออกซะนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาถ้าเขาเป็นคนมีคู่มีแฟนอยู่ก่อนแล้วเรามาทีหลังนะคะก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขามันเป็นเรื่องของการที่เราจะไปก่อเวรก่อกรรมเพิ่มเติมทำให้ในชีวิตรักของเรานั้นต่อไปในอนาคตอาจจะไม่ได้เป็นความรักที่มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็ตัดใจได้ก็ตัดใจเสียนะคะ สำหรับบางคนบางท่านนั้นมุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานนะคะมีความทะเยอทะยานที่จะสร้างงานที่จะสร้างธุรกิจที่จะทำงานเพื่อให้มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตนะคะเป็นวัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตให้กับตนเองนะคะแล้วก็การงานของคุณก็เริ่มที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นแล้วนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของเด็กที่เพิ่งจบใหม่ๆหรือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีเรื่องราวของการที่ อยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะไปแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยากจะไปหาโอกาสหาเงินหางานให้กับตัวเองโดยที่ว่าเป็นคนที่ไปอย่างแบบอิสระไม่ข้องเกี่ยวกับใครไปแบบโดดเดี่ยวไปแบบคนเดียวไปแบบ ไม่กลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นนะคะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นคนรูปร่างดีหน้าตาก็ดีแล้วก็มีความเจ้าชู้เพลย์บอยหน่อยๆนิดๆนะคะเป็นคนที่มีความที่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดทั้งสิ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะคะเป็นคนที่มี ความกล้าในตัวเองนะคะอาจจะไปแสวงหางานทำก็ได้จากที่อื่นนะคะหรืออาจจะออกเดินทางท่องเที่ยวเพื่อหาความสุขให้กับตนเองในวัยที่เพิ่งจบจากการศึกษาอาจจะท่องเที่ยวหาประสบการณ์ให้กับชีวิตตนเองก่อนแล้วค่อยมาทำงานก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะเพราะว่ากงล้อมหาสมบัติได้เวียนเข้ามาหาชีวิตของคุณแล้วคุณที่ผ่านมาเมื่อช่วงก่อนนั้นนะคะอาจจะมีเรื่องราวของการติดขัดในเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องความรักที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ช่วงจังหวะนี้เป็นต้นไปคุณจะได้พบเจอสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะไพ่นี้เป็น1ใน22ใบใหญ่ Major Arcana นะคะใน22ใบเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เป็นเรื่องราวของวงเวียนวัฏจักรชีวิตที่จะมาหมุนในเรื่องราวที่มันไม่ดีให้ออกไปแล้วคุณจะได้เจอเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตอาจจะได้รับทรัพย์สินมรดกอาจจะได้มีการซื้อบ้านซื้อรถอาจจะมีเรื่องราวของความรักเจอคู่ครองที่ดีอาจจะมีเจอการงานที่ดีได้ทำงานที่ดีๆนะคะสำหรับคุณก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนสำหรับบางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวกล้าได้กล้าเสียหมายความว่ามีความกล้าในการตัดสินใจด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาใครแม้มีปัญหาอุปสรรคใดๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณก็ไม่เกรงกลัวคุณก็จะตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหา ให้มันผ่านไปด้วยตัวของคุณเองนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความที่เมื่อคุณทำงานเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าการเงินก็จะมีมามากด้วยสำหรับคุณนะคะเมื่อคุณมีเงินเยอะคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจดีเพราะว่าคุณมีดาวพระศุกร์เป็นตัวตนตนุรักษ์ของคุณนะคะ ชาวราศีธนูนั้นนะคะมีดาวพระไม่ใช่ดาวพระศุกร์นะคะขอโทษด้วยมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวตนตนุรักษ์ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวบาปเคราะห์ พูดผิดทั้งนั้นเลยเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีเป็น ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้ความสามารถเป็นคนดีนะคะ ก็เมื่อมีเงินมีทองก็ชอบช่วยเหลือคนที่เขา ยากแค้นที่เขาแบบประมาณว่าไม่ ค่อยมีเงินขัดสนเงินทองหรือมีใครมาหยิบยืมเงินคุณก็ให้ไปด้วยความที่ไม่ ขี้เหนียวนะคะเป็นคนที่ประมาณว่าใจกว้างนะคะหรืออาจจะมีเงินไว้ใช้จ่ายกับลูกน้องที่ทำงานด้วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนั่นก็เป็นชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดเอาแต่เรื่องดีๆเข้ามาสู่ชีวิตน้อมรับพลังงานบวกๆให้กับชีวิตตนเองนะคะชีวิตของคุณต่อไปนี้ก็จะ เจอเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตแล้วนะคะมันทำความดีนะคะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่ในบ้านเรือนก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องออกไปทำบุญด้วยการที่ต้องใช้จ่ายเงินหรือจะร่วมสมทบทุนทำบุญในช่วงจังหวะนี้ทอดกฐินทอดผ้าป่า10 บาท20 บาทด้วยใจที่บริสุทธิ์มันก็ได้บุญเท่ากันหมดทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีตลอดไปสำหรับคลิปนี้วันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ